แม่แม่มาม่าไปรับไปส่งเองรถรับส่งมันไม่มี
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะเบลพาน้องอดินไปสมัครเรียนพิเศษ คือเรียนซัมเมอร์ต้องตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ทุกคนค่ะถึงเดือนพฤศจิกาเปิดเทอมเลยประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆนี่แหละทุกคนโรงเรียนเขาก็โทรมาแจ้งค่ะว่ามีเรียนซัมเมอร์เรียนคณิตอังกฤษภาษาไทยแล้วก็เรียนว่ายน้ำด้วยนะทุกคนเบลก็เลยพาน้องอดินมาวันนี้แต่ว่าว่าจะพามาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วแหละแต่ฝนมันตกเยอะเกินเบลเลยไม่ได้พามา
บอกว่าเอ่อเพื่อนเพื่อนอาดินมาเยอะอยู่เมื่อวานนะเช็คชื่อ ก็ไปเรียนกับในห้องคุณครูเปิ้ลเหมือนเดิมนะ โอเค แม่แม่มาม่าไปรับไปส่งเองรถรับส่งมันไม่มี มาม่ามารับมารับตอนบ่ายสามนะลูกนะไปรับอานาแล้วก็มาม่าก็จะมารับหนูนะคะปิดเสาร์อาทิตย์เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตามวันหยุดที่คุณครูบอกนะลูกนะ หนูก็นั่งรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะเรียก ว่าให้ไปตรงไหนนะเพื่อนเพื่อนอาดินเยอะอยู่ โอเคไหมโอเคไหม ก็ไปเรียนเหมือนเดิมคุณครูก็จะให้เรียนให้การบ้านเหมือนเดิม อืม ไม่รู้ว่าปอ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 ไม่ต้องมาแหละปอปอ อยู่ได้ไหมล่ะ หมอไปไหม จะให้นั่งรอ
ไม่ไปหรอก
ฮะ
เดี๋ยวครูก็เรียก
เดี๋ยวครูก็เรียกมาม่าไปได้ไหม ตั้งใจเรียนนะจุ๊บจุ๊บกันก่อน ตั้งใจเรียนนะโอเค
ไปส่งพี่อดินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเบลก็กลับมาบ้านวันนี้ อยากกินอีหยังแซ่บๆก็เลยสิมาตำขนมเส้นไปหาซื้อขนมจีนไม่มีทุกคนค่ะ ก็เลยได้เส้นอะไรมาสักอย่างนี่แหละ เขาบอกว่าก็ไปตำแทนได้เบลได้ถั่วพูมาแล้วก็ถั่วมากำหนึ่งทุกคนไปขโมยเอาอัน หมักเขียเทศอยู่เฮียนเอื่อยสองหน่วยค่ะ แล้วก็เลยไปเก็บพริกอยู่ในรอบบ้านเรานี่แหละทุกคนมีอยู่สองต้นนะ อีกต้นหนึ่งมันยังเล็กๆอยู่แต่ว่าลูกมันเต็มเลยเบลก็เลยไปเก็บมาทุกคน ที่โรงเรียนของพี่อดินก็มีเด็กๆไปเรียนซัมเมอร์เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปอยู่ที่โรงเรียนก็ดีนะ พี่อดินเราชอบไปโรงเรียนไม่ค่อยแบบว่าแบบยุ่งยากในการตื่นเช้าไปโรงเรียนแบบปลุกยากตื่นยากอะไรเงี้ยมันต้องบังคับอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยมีพี่อดินจะไม่ค่อยเป็นแบบเลยต้องค่อนข้างง่ายที่อดินอะไปโรงเรียนซัมเมอร์หรือไปเรียนพิเศษหรือว่าไปเรียนอ่าปกติอย่างเงี้ยเขาก็จะปลุกค่อนข้างง่าย แต่น้องอนาจะแล้วแต่วันแล้วแต่อารมณ์ค่ะทุกคนค่ะ อารมณ์เขาอยากไปหนูก็จะตื่น อารมณ์บ่อยากไปเอ๊ะอย่ามาปลุกหนูนะหนูบ่อยากไปโรงเรียน อย่างนี้ก็มีทุกคน <laughs> แล้วแต่วันแต่พี่อดินจะไม่ค่อยพูดยาก ไม่รู้นะเป็นพี่คนโตหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแบบ feel แบบพี่คนโตอะไรเงี้ยเขาก็แบบจะพูดง่ายๆแต่เรื่องไปโรงเรียนเนี่ยอดินจะไม่ค่อยยาก เบล เบลอยู่นู่นอ่ะเขาไม่เรียนอนุบาลกันเนาะทุกคนถ้าจะเรียนก็ต้องใช้เงินถูกไหมเราก็ต้องจ่ายเงินให้ลูกไปโรงเรียนอนุบาลเนี่ยพี่อดินก็ได้เรียนตอนอายุห้าขวบทุกคนเขาก็เลยอยากไปโรงเรียนมั้งแล้วอยู่ที่นู่นก็ไม่ค่อยมีเพื่อนไม่ค่อยมีสังคมอะไรเงี้ยพอมาเจอสังคมภายนอกเจอโรงเรียนใหญ่เงี้ยเขาก็ตื่นเต้นที่มีเพื่อนมีคุณครูมีอะไรแปลกใหม่ให้เขาดูตลอดเวลาเขาก็เลยชอบมั้งทุกคนเบลคิดว่าอย่างนี้นะช่วงแรกๆที่น้องอนาไปโรงเรียนทุกคนก็ร้องไห้ร้องไห้เห็นไหมที่เบลบอกที่เบลเล่าให้ทุกคนฟังอ่ะแต่ว่าพออยู่ไปอยู่มาเขาก็ปรับตัวได้นะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยร้องแล้วก็อยู่กับคุณครูก็เป็นเด็กดีอะไรเงี้ยจะร้องงอแงแบบว่าอ่าการแสดงอ่ะนะทุกคนแม่อยู่ก็จะแบบนี่เงี้ยเงี้ยเงี้ยหน่อยแต่ว่าพอว่าแม่ไปคุณครูก็จะบอกว่าเออสักพักนึงไม่ถึงหนึ่งนาทีก็เงียบแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนกินขนมเฉยแต่ว่าพอแม่มาจะเสียงเปลี่ยนจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าเด็กคนไหนก็เป็นเป็นเหมือนกันหมดมามันการแสดงตัวนี้การละครใหญ่ตัวนี้ <laughs> โตขึ้นมาจะได้ไม่เป็นดาราเหรือทุกคนป้าโทษจะต้องมองไว้นะเด็กหญิงอนาจะไม่ได้แบบว่าเป็นดาราแล้วเหรอทุกคน <laughs> การแสดงเก่งไป <laughs> เบลทำกับข้าวนะคะทุกคนค่ะเบลตำส้มตำเนาะแล้วก็ลวกถั่วพูด้วยนะทุกคนกินสดก็อร่อยกินแบบไปลวกก็อร่อยเบลต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เทถั่วพูลงไปแล้วก็ตักขึ้นเลยทุกคนมันก็จะได้แบบพอดีเหมือนกับเราลวกเอาแล้วก็อบไส้กรอกขอบคุณพี่สาวใจดีมากๆอยู่บ้านกกคอนี่แหละจ้าเพิ่นมาเล่นน้ำมาว่านี่พี่สาวใจดีอ่าเอาไส้กรอกมาฝากขอบคุณมากๆเลยนะคะมันไม่มีมันเนาะทุกคนก็อร่อยอยู่นะคะเบลก็มากินกับส้มตำแก้เผ็ดไปในโตโอ้แซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะวันนี้ไปส่งลูกกลับมาก่อนที่จะทำงานอื่นอย่างใดขณะนี้เป็นเวลาเก้าโมงทุกคนเบลก็กินข้าวก่อนเลยจ้าทุกคนค่ะเอาแห้งกระตะของจะคอนจังจะไปเฮ็ดแนวอื่นเมื่อวานนี้เบลไปตลาดเบลได้อ่ากล้วยฉาบมาทุกคนกล้วยฉาบบ่กล้วยธรรมดาค่ะเป็นกล้วยหอมกล้วยหอมฉาบเบลก็บ่เคยกินจักเทื่อทุกคนยังไม่เคยกินสักทีกล้วยหอมฉาบเนี่ยมันเป็นรสชาติยังไงแต่เขาจะเคลือบน้ำตาลมาแล้วนะทุกคนก็อร่อยอยู่ถ้ากล้วยฉาบธรรมดากล้วยน้ำว้าบ้านเราเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเราเคยกินอยู่แล้วใช่ไหมรสชาติมันก็จะแบบดั้งเดิมคงเดิมอย่างเงี้ยกลิ่นแบบเดิมแต่ถ้าเป็นกล้วยหอมมันจะกลิ่นกลิ่นไม่เหมือนกันแล้วก็มันจะมีแบบเปรี้ยวนิดนะทุกคนแล้วก็เคลือบกับน้ำตาลอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ากันเลยนะอ่าน้ำตาลเนี่ยก็แล้วแต่ว่าอ่าแล้วแต่เจ้าว่าเขาใส่เยอะใส่น้อยสำหรับเบลอ่ะ มันก็หวานนะทุกคนมันก็หวานอยู่เบลก็ว่าอร่อยถ้าเราทอดแบบไม่ใส่น้ำตาลเลยคือสิแซ่บเนาะเบลคิดว่าอย่างนี้นะทุกคนความหวานของกล้วยหอมมันก็มีอยู่แล้วอะถ้าเราแบบไม่ไปคลุกน้ำตาลเอาแต่แบบรสชาติ original เลยโอ้ก็จะแซ่บนะทุกคนอยากกินไหมใครอยากกินเดี๋ยวไปสั่งเขาทำให้ดีไหม <laughs> มันน่าอร่อยดีนะเบลว่าวันนี้ทานข้าวเสร็จตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ทุกคนค่ะเบลก็ไปทำงานเนาะเบลแพ็คของอะไรไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปอัดคงอัดคลิปนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เดินดูรอบบ้าน วันนี้ไปรับลูกกลับมาตั้งแต่บ่ายสามไม่ได้ไปแวะบ้านพี่เตยแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนค่ะเพราะว่ามีเวียกเฮ็ดหลังคาเบลอ่ะมันรั่วเยอะเกินทุกคนเบลเอาไปติดด้านในแล้วใช่ไหมแต่ว่าฝนมันเทลงมาน้ำมันเซาะแล้วอ่าสติกเกอร์ที่เราติดไว้อ่ะมันก็ร่วงลงมาเบลคิดว่าถ้าไปติดข้างนอกด้านบนน่ะเอาแบบว่าให้มันแบบปิดเลยมันจะได้ไม่แบบโดนน้ำกาวตรงกาวมันจะได้ไม่โดนน้ำแล้วมันก็จะได้ไม่ร่วงลงมาทุกคนเบลก็ไปยืมบันไดที่บ้านพี่เตยอ่ะ มาบันไดบ้านเบลอ่ะมันมันต่ำเนาะมันไม่ถึงแล้วก็ไปยืมบันไดบ้านพี่เตยมาเมื่อคืนฝนมันก็ตกทุกคนดินมันก็ลมบัดที่นี่เบลก็ขึ้นไปดินมันเอ่อยุบใช่ไหมเวลาที่แบบว่าเราเอาบันไดขึ้นไปเนี่ยตัวเรากับบ่แม่นเบาๆทุกคนจังหวะที่เบลเรียกเพื่อนบ้านมาทุกคนเบลสิล่ม <laughs> เอาอีกแล้วจะตกหลังคาแล้วนะทุกคนเบลเกาะหลังคาไว้สองมือใช่ไหมแล้วบันไดมันก็แบบว่าเหมือนจะยุบลงยุบลงอ่ะทุกคนเหมือนมันจะล้มอ่ะแล้วคราวนี้เบลก็หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาไม่มีใครละหันหลังกลับไปเอ้าเห็นเพื่อนบ้านนั่งอยู่เห็นพี่ออยนั่งอยู่โอ้ยเรียกเพื่อนเลยพี่ออยพี่ออยช่วยด้วยช่วยด้วย <laughs> กะพี่ออยก็รีบวิ่งมาทุกคนเบลก็เลยบอกว่าจับบันไดให้เบลหน่อยอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวเบลจะติดสติกเกอร์บนหลังคาแป๊บนึงเนี่ยพี่จับบันไดให้เบลหน่อยแป๊บนึงพี่เขาก็ดีดีนะทุกคนแบบช่วยจับบันไดให้เบลแล้วก็ให้เบลลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ่มีคนจับช่วยละมึงเอ้ยรอบนี้บ่แม่นขาเจ็บหรอกปากแตกแล้วล่ะเบลว่านะได้ไปหาหมอแท้เบลก็ว่าเบลตั้งตรงที่มันเป็นปูนแล้วนะทุกคนว่ามันมันสิบ่ยุบลงจังในจังหวัดดินก็ยุบลงเหมือนเดิมค่ะเหมือนแกล้งอ่ะทุกคนเหมือนแกล้งเราโอ้ยเห็นว่าฉันกำลังสิผอมกะบอยซอยเหลียสันในจักหน่อยก็ยังดีที่แบบว่าเพื่อนบ้านยังอยู่ข้างๆเนาะโอ้ซอยเนี้ยซอยเนี้ยห่วงกากๆอยู่ <laughs> เสียงเบลยิ่งกว่าโทรโข่งทุกคนพี่ออยก็เลยมาช่วยขอบคุณพี่ออยมากๆเลยนะคะที่วิ่งรีบวิ่งมาซอยเฮ้าค่ะกระสันเบลจมลงดินแทนแน่นอนซ่อมหลังคาเสร็จแล้วก็โล่งใจทุกคนเพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่รั่วลงมาถ้าน้ำมันรั่วลงมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ากำแพงหรือว่าไม้ที่อยู่ในบ้านมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆไงทุกคนเบลว่าเบลเอาไปติดบนนู้นอ่ะเออยังแก้ไขสถานการณ์ได้แบบในเปราะหนึ่งนะเพราะว่าตอนนี้เขาไม่นิยมสร้างบ้านเออเขาพรรษาอยู่เขาจะว่าสั่งเฮียนสั่งสั้นนะถ้าถ้าเป็นบ้านเบลเขาก็จะคิดกันแบบนี้ไงทุกคนถ้าออกพรรษาเออจะเปลี่ยนหลังคงหลังคาสร้างบงสร้างบ้านคนที่เขาทำเขาก็จะรับทำทันทีนะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะแถวบ้านเบลนะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะทุกคนเออเห็นบ่ทำแบบขนาดเบลขึ้นไปแค่นิดนึงนะจะตกลงมาแล้วนะเออเริ่มมาสุกกันแล้วเด้อันซุ่มบ่เห็นนั่นหน้าเห็นตาเริ่มมาสุกแล้วเด้ <laughs> พี่หลอกพี่ใจนะคะ เริ่มมาสุกแล้วเด้ ประมาณว่าขึ้นไปเฮ็ดหยังขึ้นไปอีกแล้วสุกมันก็น่าละเหือสิว่าเด้เนาะ <laughs> อันนี้อันนี้เป็นเบลคิดเล่นๆเฉยๆนะทุกคนมันไม่ได้แบบมันเป็นความเชื่อแหละว่าเออ สมัยก่อนเขาพูดกันแบบนี้อะไรอย่างงี้ไงทุกคนก็พูดกันเล่นๆเฉยๆนะอันนี้คือเบลพูดพูดไปเฉยๆตามอ่าคำคุยนะนะเป็นคนมาคุยเนาะเป็นคนคุยไงกันเลยคุยไปซื่อๆนี่ล่ะไม่มีอะไรหรอกทุกคนแต่ว่าดินมันก็ยุบจริงๆแล้วก็อ่าเราก็ตั้งไม่ดีด้วยแหละทุกคนมันเป็นความสะเพร่าของเบลเองบ่แม่นว่าเป็นความผิดพลาดของไผเลยอย่าไปโทษผีโทษสางละโทษเจ้าของนี่แหละที่หนึ่งเลยเพราะว่าเอ่อรีบทำรีบเสร็จไงทุกคนฝ่าวโพดนะยานบ่แล้วทำตรงนั้นเสร็จแล้วเบลก็มาเดินดูรอบบ้านนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็จัดตกแต่งอ่าต้นกิ่งมงกิ่งไม้เนาะเอาให้มันแบบสวยงามตัดทรงผมให้ต้นไม้แน่นิดน้อยเพราะว่ามันยาวเกินไปตัดออกค่ะเบ้อได้ทรงอันพี่มากพระโขนงคักบ่มึงบัดนี้ <laughs> สั้นทีลีอยู่ <laughs> ต้นมะละกอตรงเนี้ยหลายๆคนก็บอกให้เบลนะเอาออกใช่ไหมแต่ว่าอ่าป้าเบลบอกว่าไม่ต้องเอาออกหรอกเดี๋ยวมันก็จะขึ้นของมันเองนั่นแหละให้มันแบบโตไปเลยให้มันเป็นลูกอยู่นี่แหละดูซิว่ามันจะเป็นลูกหรือเปล่าแต่ว่าต้นมะละกอมันก็มีหลายต้นนะทุกคนมันมี สามสี่ ต้นอ่ะในบ้านเบลที่มันกำลังเกิดอยู่ใหม่ๆนะต้นเก่ามันตายไปแล้วเพราะว่ามันอยู่ที่เอ่อมันอยู่ตรงต้นกล้วยอ่ะมันเหมือนมันแฉะมันเกินไปมันไม่ชอบอะไรที่แฉะๆเนาะแต่ว่าต้นมะละกอมันชอบดินสูงๆอ่ะมันมีอยู่สามต้นที่กำลังจะเกิดนะทุกคนแล้วก็ต้นนี้ต้นที่สี่อยู่ตรงหลังคา ตรงศาลาพูดผิดตรงศาลาอืมแต่ว่าแม่ออกแล้วทุกคนดูซิว่านางจะอ่าเกิดลูกให้เรากินเยอะหรือเปล่านะคะมันจะแลดเหมือนเจ้าของไหมเบลดูแลนางอย่างดีเออมันแลดคือฉันเด้อค่ะเด้อ <laughs> เบลว่าเบลจัดสวนตรงทางเดินตรงศาลามันก็เรียบร้อยมากๆแล้วนะทุกคนตรงเนี้ยเบลคิดว่าเบลจะทำเป็นสวนผักหรือว่าจะทำเป็นปลูกตรงปลูกแตงแต่ว่าริมตรงอ่ากำแพงตรงเนี้ยเบลว่าจะปลูกให้มันเป็นแบบว่าแตงกวาหรือถั่วฝักยาวให้มันสวยๆใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเบลจะเอาอิฐบล็อกอะมาทำให้เป็นบล็อกแล้วก็เป็นทางเดินอะไรเงี้ยเริ่มคืบคลานมาทำแล้วนะทุกคนถ้าเบลมีเวลาเบลก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าพวกหญ้าพวกอะไรมันก็ขึ้นอยู่ทุกวันเราก็ถางหญ้าออกไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ได้เลิกได้ย่างเขาจะมาลงอิฐบล็อกกันตรงเนี้ยที่เขามาไถดินวันนั้นอ่ะทุกคนแล้วอ่าเขาเกลี่ยดินมาไว้ป้าเบลบอกว่าเกลี่ยดินมาไว้ตรงนี้หน่อยน้ำมันจะได้ไม่ซึมเข้ามาเนาะอ่าถ้าน้ำมันซึมเข้ามาเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันสูงแล้วบ้านเรามันต่ำกว่าดินน้ำมันเทเข้ามาน้ำมันก็ไปไสบ่ได้มันก็ซึมเข้าในบ้านเฮาเพิ่นก็เลยว่าเอาดินมาใส่แต่ว่าพอเอาดินมาใส่ทุกคนอสรพิษมันเยอะไหนจะกบไหนจะนู่นนี่นั่นหลายอย่างเบลก็เลยมาเกลี่ยดินอะออกแล้วเบลก็จะทำอ่าทางเดินตรงนี้แล้วเบลจะเอาท่อมาใส่ดีๆใช่ไหมทุกคนให้มันน้ำมันไหลลงไปเวลาน้ำตรง อ่าหลังคามันไหลลงมาให้มันมันไหลลงน้ำท่อไปเลยจังสินะมันจังสิบ่ได้แบบว่าอ่าต้องมีดินมาอยู่ตรงเนี้ยน่ะพอมันมีอสรพิษมันจะเข้าไปในห้องนอนเบลนะทุกคนเบลก็เลยเกลี่ยดินตรงนี้นะออกบรรยากาศตรงนี้ก็คือดีมากๆนะทุกคนถ้าหน้าหนาวจะดีแค่ไหนเนาะเบลชอบหน้าหนาวบ้านแถวบ้านเรามากเลยนะแถวภาคอีสานนะหน้าหนาวมันจะเป็นมันมันจะไม่แบบหนาวมากตรงที่เบลไปอยู่น่ะทุกคนที่เบลไปแต่งงานไปอยู่น่ะเออมันหนาวแบบเย็นเยือกเวลาที่ฝนตกมาหรือหิมะตกมาอย่างเงี้ยมันจะเย็นมากออกไปข้างนอกก็ออกได้ไปแป๊บเดียวแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวบ้านเบลอะก็จะเป็นหนาวแบบเราสามารถใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ยืนอยู่ข้างนอกได้นะแล้วหน้าเราอย่างเงี้ยเวลาเราทาแป้งมันก็สิบ่หลุดบ่ร่อนมันก็สิบ่อีหยังเลยมันก็จะอยู่คงทนนะถ้าหน้าหนาวแต่ว่าก็สิขาแตกแน่นิดนึงเอาน้ำมันพืชลูบไว้นะคะ <laughs> อันนี้สมัยเรียนเนาะเพื่อนๆบอกว่าเอาน้ำมันพืชนะลูบไว้มันยังสิบ่แตกโดน <laughs> แล้วก็เชื่อเขาจริงๆนะเอาไปลูบอีหลี <laughs> เกลี่ยดินตรงนู้นออกจนเหนื่อยเลยทุกคนเบลก็มืดแล้วเบลก็เลยมานั่งวันนี้นั่งกินข้าวกินอะไรเสร็จเรียบร้อยก็เลยโทรหาแม่โทรวิดีโอคอลบ่ติดก็เลยโทรศัพท์ไปหาเรานะคะ
เห็นบ่นี่
อืม
อืม มาแต่ไส
มึงโล มาแต่โดนแล้วมันนอนเล่นอยู่เฮือนที่พ่อพาไปตัดยาง
ไปตัดยางยามนี้นะจักโมง
โอ้จักน้อยพุ่นแหละลูก
หกโมงแล้ว
อืมสองสามทุ่มสี่ทุ่มพุ่นติยังค่อยสิได้ออกไป เป็นจังไดเมียบ่
บ่เมื่อยแม่เด้เมื่อยบ่
บ่เมีย บ่บ่เมีย
หนูก็ธรรมดาหนูก็
บ่เมีย บ่เมียว่าจ้อยเบิดแหล้ว
จ่อยติ
อืม
หนูจ่อยติหนูจ่อยหนูจ่อยบ่จ่อยล่ะ
เบิ่งเบิ่งในคลิปเบิ่งในคลิปแบบว่าเออหุ่นดีขึ้นเว้ย
บ่แม่นมันลวงตาแม่ติ
บ่ฮู้แหล้ว
<laughs> ได้หยังกินข้าว
โอ๊ยแม่ซื้อไอ้นี่
หนู
อีพ่อซื้อไก่ทอดกับหมูทอด
อืม ของในบ้าน
ข้าวแล้วบ่ลูก
อิหยังก่อนนะ
กินข้าวแล้วบ่
โอ้บ่กินข้าวแลงตั่วหนูบ่กินข้าวแลงจักเที่ย
โอ้ยแต่พ่อหุ่นดีแล้วแหม
อืมหนูกินข้าวสองคาบตั่ว
เบลก็นั่งคุยกับแม่อยู่สักพักหนึ่งนะทุกคนเวลาโทรไปหาใครก็คุยคุยพูดคุยสัพเพเหระคือจักสรรหาหยังมาเว้ามีแต่แนวเว้าเบลนะ <laughs> จริงๆแล้วทุกคนคุยกับแม่แม่ก็หัวเราะเบลก็สรรหานู่นหานี่มาพูดมาคุยอะไรอย่างเงี้ยไปนั่งอยู่ที่บ้านพี่เตยเบลก็คุยจนแบบป้านี่แบบกินข้าวไม่ได้แบบหัวเราะจนกินข้าวไม่ได้อย่างงี้ก็มีนะทุกคนคือเราก็เป็นคนเฮฮาสนุกสนานนะเนาะอยู่กับใครก็แบบว่า enjoy นะเราก็ไม่แบบไม่ต้องไม่ต้องการแบบเอาความทุกข์เข้ามาใส่มันเครียดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีความทุกข์ก็จริงเวลาปรับทุกข์ก็จะแบบ ปรับทุกข์กันไปอะไรอย่างเงี้ยพอได้พูดได้คุยได้อะไรออกมา มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกดีขึ้นอะไรประมาณนี้เวลาเบลโทรหาแม่ก็จะประมาณเนี่ยพูดคุยกันกินข้าวยังทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ